สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันแรกที่ผมจะเปิดเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งคือว่านักร้องปากเปล่า นักร้องปากเปล่าคือร้องไม่ใช้ไมค์ครับ ไม่มีเครื่องเสียงอะไรทั้งสิ้น เรามาเจอกันที่ร้านอาหารอร่อยๆนะครับ เป็นอาหารอีสาน เดี๋ยวจะชื่อร้านอะไร เดี๋ยวผมจะค่อยแนะนำให้ เอาร้องเพลงอะไรเอ่ย
สาวงามเมืองพิจิตร
สาวงามพิจิตร เชิญติดตามรับชมรับฟังครับ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ให้หนุ่มวังต้องลงมองสาวเมืองพิจิตร ตาสบตายิ่งปาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธอ อยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิต อิดไม้ปอง ผิวเหลืองเรืองป่องดังทองมาเชือ หานวัดแก่งเรือท่าหลวงเหมือนดวงมาตอง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลอง แอบรักรบตรูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มกะน้องตามจิตติดคลอ หานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แลงหน้านาเสร็จ ลูกไกลจะไปสู่กอ ทำนาทุน บุญบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ไก่ก้าวในนาเก็บมาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง